นี่คือ Outlast ใช่ครับเนี่ยแหละ Outlast มันเห็นกูมันเห็นกูโอชิบหายแล้วท่าน ไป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 โอ้โหเมื่อกี้โดนด้วยเหรอ เอ้ย ผมพลาดไม่ได้ผมพลาดไม่ได้ผมพลาดไม่ได้ แล้วถ้าผมกำลังจะบอกคุณว่า ผมจะเล่นทั้งเกมนี้ โดยใช้แบตเตอรี่แค่ก้อนเดียว ทั้งเกม และผมจะเล่นในโหมดยากที่สุด นั่นก็คือ Insanity If you die, all progress is lost and you start over at the beginning. Are you ready to suffer? Alright. เรามาอธิบายกฎกันก่อนดีกว่า ก็คือข้อแรกนะผมจะใช้แบตเตอรี่ได้แค่หนึ่งก้อน ผมจะไม่สามารถที่จะเปลี่ยนที่จะหยิบเพิ่มหรือว่าทำอะไรก็ตามที่มันต้องเปลี่ยนแบตคือผมสามารถใช้ได้แค่นั้น แค่นั้นเลย กฎข้อที่2นะครับ ผมจะเล่นเกมนี้โดยที่เล่นในโหมดยากสุด ใช่ครับ ถ้าคือผมตายใช่ไหมแม่งเล่นใหม่หมด กฎข้อที่3นะเพิ่มความ spicy มานิดนึงก็คือผมจะไม่ใช้ล็อกเกอร์ แต่ว่าขอใช้เตียงนะ Outlast นะครับก็จะมีแบ่งเป็น8 chapter นะแต่ละ chapter เราก็ต้องใช้ strategy ใช้วิธีการที่ต่างกันในการผ่านไปแต่ละด่านนะครับ First attempt โดยเปิดเรื่องมาที่ผมก็เป็นนักข่าวคนหนึ่งที่ไม่รู้ว่าตังค์หมดหรืออะไรถึงได้เลือกมาสถานที่แห่งนี้ ก็ได้ขับรถเข้ามามึนๆเลยนะครับ มาจอดรถปุ๊กปิ๊กตรงนี้ และด้วยความห้าวนะครับ เราก็จะเข้าไปที่โรงพยาบาลบ้ากันแบบว่าไม่คิดอะไรเลย ไป พอเราเข้ามาได้สักพักเลยเราต้องปีนท่อแอร์ตรงนี้นะครับ เราจะต้อง drop ลงมานี้แล้วจะเจอกับ cutscene แรกซึ่งเป็น jump scare แรกของเกมที่ทุกคนที่เคยเล่นนะครับช็อกแดกกันเป็นแถวjump scare แรกของเกม เอาผมจะโดยผ่าน jump scare นั้นมาแล้ว ผมก็จะวิ่งตรงมาที่ประตูแล้วก็จะเจอไอ้อ้วนเป็นครั้งแรกนะครับ แล้วเราก็จะ shimmy ข้างๆ แล้วเราก็โดนไอ้อ้วนหยิบนะครับ หยิบ <laughs> หลังจากนั้นจะมีบาทหลวงนะครับ มาเจาะแยะเจาะแจ๊เรานะครับว่าจะไปถามไถ่อะไรก็ไม่รู้นะ แล้วเราก็จะสลบไป ทีนี้ก็ตื่นมาจากความงุนงงนะครับ เรามาอยู่กันที่ล็อบบี้นั่นเอง โอเค object ในตอนนี้เราก็ต้องไปหยิบคีย์การ์ดนะครับ เพื่อทำไปปลดล็อกห้อง Security โดยระหว่างทางเราจะผ่านในแห้งนี่นะครับ ซึ่งดูไว้ได้ดีนะจำไว้ดีๆนะไอ้นั้นนะหลังจากได้คีย์การ์ดมาแล้วครับเราจะเจอไอ้ที่นี่กระโดดตบแบบตึงๆ บีบคอกูด้วยอะไรปะนะหลังจากที่เราได้คีย์การ์ดนะครับ เราจะมาอยู่ตรงคีย์บอร์ดแล้วทำการกรอกอะไรสักอย่าง ที่ผมก็ไม่มั่นใจแล้วกูเป็นอะไรอีกแล้วนะแต่ด้วยความที่ไอ้หลวงพ่อมันเหมือนไม่พอใจอะไรสักอย่างมันก็เลยตัดไฟกูเฉยเลย ต่อมาเราก็ต้องแอบไอ้อ้วนนะครับ มันจะมาล่อเรา แล้วถ้ามันพังห้องเข้ามาผมจะใช้กล้องผมถ่ายหน้าแม่งไว้อ้วนๆแล้วก็ไปลงโหนกระแสนะครับ หลังจากนั้นผมจะใช้สูตรเทพนะครับในการเปิดล็อกเกอร์แล้วก็วิ่งหนีอย่างแม่งเลยไม่แคร์อะไรละโอเค มันจะเปิดล็อกเกอร์ข้างๆพอเปิดปุ๊บเราก็ไปเลย เนี่ยเราก็จะไปเลยอย่างเงี้ยแหละไอ้เชี่ยนี่กูเล่นอะไรมาเนี่ยไปเลย ก็จะโดดลงไปข้างล่างนะครับเราก็จะรอดแล้วเรียบร้อยเสร็จแล้วเราจะลงมาที่ห้องใต้ดินซึ่งมันเป็นจุดที่ค่อนข้างมืด ผมจะขึ้น map ให้ดูนะว่ามันจะมีตรงเราต้องไปเปิดวาล์ว2ที่แล้วก็ไปเปิดสปริงเกอร์อีก1ที่เราจะทำการวิ่งนะครับติดชิดประตูขวาไปเรื่อยๆชิดกำแพงขวาจนเราเปิดให้ครบ2อัน นะเราต้องรีบวิ่งไปทางขวา เราต้องรีบมาเปิดวาล์วตัวแรกนะครับเปิดเสร็จปุ๊บเราก็ต้องวิ่งชิดขวาไปเลยครับ เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้ มันมาแล้วมันมาแล้วเปิดหลังจากนั้นนะครับเราจะต้องเข้าห้องที่แห้งมันอยู่นะก็คือเลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวาแล้วไปปิดเปิดวาล์วสวิตช์วาล์วาบาเสร็จแล้วเราก็จะวิ่งออกมาไปเปิดสวิตช์ตรงกลางนะครับ มันจะพังมานะครับ มันเห็นกูมันเห็นกูโอ้ชิบหายแล้วท่านผมวิ่งไวมากผมจะวิ่งอ้อมแล้วก็จะวิ่งไปตรงนั้น วู้โอเคโอเคเปิดมาแล้วก็จะปิดตรงนี้นะครับ เปิด โอเค ไม่เห็นเลย เฮ้ยเฮ้ยไอ้ที่มันมืดขึ้นป่ะวะเนี่ยแบบว่า เฮ้ย ไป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 โห เมื่อกี้โดนด้วยเหรอโอเคโอเคไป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 มันไม่ได้ตามมา โอเค มันจะเปิดเลยเรียบร้อยนะครับเราจะกลับไปที่ห้อง security เหมือนเดิมอันนี้แค่ sector แรกนะอันนี้แค่ sector แรกนะแน่นอนนะครับว่า Father Martin เรารู้สึกจะไม่ชอบหน้าแล้วก็เอาเข็มมาให้กูดูหนึ่ง step หลังจากผมโดนจิ้มนะครับผมก็ได้ตื่นขึ้นมาได้สติในห้องของนักโทษ มันจะมีไอ้หน้าหล่อคนหนึ่งวิ่งมาเปิดประตูให้ผมแล้วผมก็ใช้จังหวะนี้แหละในการ speedrun หลังจากนั้นผมจะปีนขึ้นมาทางตามรูแตกแล้วก็จะวิ่งไปตามทางแล้วผมจะใช้เทคนิคเทพนะครับก็คือ bug ตรงนี้ก็ใช้ glitch นิดหน่อยในการวิ่งทะลุไปเลย <laughs> จากนั้นนะครับเราจะต้องมาเปิดสวิตช์ห้องแก๊สไข่เน่านะครับใช่ครับแล้วผมจะโดนไล่ล่าโดยไอ้หน้าโง่ตัวหนึ่งจะเปิดประตูมาจะเจอไอ้หนูนี่นะครับ โอเคเราจะวิ่งล่อมันไป ทองตู้เข้าไปครับก็รอมันวิ่งมาใช่ไหมโอ้มันวิ่งไวมากเลยเนี่ยมันวิ่งโคตรเร็วอ่ะโอเคไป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 ผมก็จะวิ่งหนีไอ้หนุ่มหล่อนี่มานะครับจนเราไปเปิดสวิตช์แล้วก็ใช้ step เดิมให้มันพังประตูมา ผมพลาดไม่ได้ผมพลาดไม่ได้ผมพลาดไม่ได้ ผมจะวิ่งแล้วก็มันจะเจอไอ้เช่นนี้นะครับโดด หนึ่งทีหนึ่งทีหนึ่งที หลังจากผ่านมาได้นะครับผมก็ต้องไปเจอกับไอ้สองหนุ่มหล่อ ที่แม่งไม่ใส่เสื้ออะไรเลย แล้วกูจะถ่ายทำไมผมก็ออกด้านข้างนะเพื่อไปยัง section ต่อไปพอปีนกลับเข้ามาได้แล้วเนี่ยผมจะต้องวิ่งไปหยิบคีย์การ์ดจังหวะนั้นเราก็จะเจอไอ้อ้วนนะครับทำการฉีกถุงเลตึงๆหลังจากได้คีย์การ์ดนะครับเราจะไปที่ห้อง shower room นะครับโดยระหว่างทางนะครับมันจะมีตัวที่ว่าชื่อทวินนะครับเดินตามทางซึ่งเราจะต้องโชว์ความเท่โดยการกระโดดออกนอกหน้าต่างออกไปหลังจากกระโดดกลับเข้ามาแล้วเราก็วิ่งตามทางด้วยความมืดมิดจากนั้นผมจะวิ่งเข้ามาเปิดสวิตช์ที่ต้องเปิดแล้วก็จะมีไอ้อ้วนดันออกมาใช่ครับไอ้อ้วนแม่งมาแล้ว ผมวิ่งสู้ฟันไก่อ้วนประมาณหนึ่งจนผมต้องวิ่งมาโดนระเบิด ผมตกลงมาในกอง people นะครับ แล้วก็หยิบกล้องขึ้นมาด้วยความใจสั่น ตรงนี้ก็เป็นช็อตที่มืดเหมือนกัน แต่ผมจะมี strategy ที่ดีที่สุด นั่นก็คือ ผมจะโดดขึ้นมาตรงนี้แล้วผมจะโดดขึ้นมาตรงนี้ ผมจะวิ่งขึ้นมาโดดออกข้าง เอ้ย ชิบหาย โอเค ชิบหาย ปกติมันจะไม่ใช่อย่างนี้ ไม่ใช่อย่างนี้แต่ไม่อะไรรอดเหมือนกันรอดเหมือนกันครับโอ้หวังมันอุ้ยโดดโดดก่อนโดดก่อนโดดก่อน มันปกติมันจะโอ้โหผมก็ได้ทำการวิ่งหนีไอ้อ้วนมาถึงจะผิดแผนไปบ้างเล็กน้อย แต่ว่าก็รอดมาได้ จากนั้นนะครับเราจะได้ขึ้นมาที่ห้องของ Prison Block นะครับ แล้วก็จะเจอไอ้ที่นี่โยกจอกูแล้วก็โดนหมัดตรง แล้วก็ขึ้นบันไดมาจนสุดนะครับ แล้วก็จะเจออีก cutscene หนึ่งที่แม่งล็อกคอกู พอเราโดนไอ้นั่นจับมาแล้วนะครับ <laughs> เราก็จะผ่านพ้นตรงนี้ และลงไปในห้อง shower นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะลงท่อไปด้วยความเท่ หลังจากลงท่อมาเรียบร้อยนะครับ นี่ก็จะเป็น chapter 3 ที่มีชื่อว่า Sewer นั่นเอง Objective ของเราก็คือเราต้องออกจากท่อนี้ให้ได้นะครับ หลังจากนั้นเราก็วิ่งมาเจอ side quest ที่เราต้องไปปิดวาล์ว2วาล์วและเราก็จะเจอไอ้อ้วน ตรงนี้ก็ ถ้าผม pull off ไม่สำเร็จ ผมก็จะตายแบบอนาถแบบ โคตรอนาถผมวิ่งชิดขวามาเพื่อปิดวาล์วตัวแรกด้วยความ easy easy เฮ้ย โถโดดไปไหนลูกพี่ โอเค ตรงนี้ก็แอบยากแต่ว่าไม่ใช่ว่าทำไม่ได้ หลังจากนั้นผมพยายามจะผ่านไอ้อ้วนนี้ไป
เดินมาอ้วนนะอ้วนจะเดินมา
เราจะ shimmy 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 ยามิยา shimmy ยา shimmy เอ้ย ว้า ใช่ครับ ผมตาย กูต้องเล่นใหม่แล้วแม่งโง่มากแบบโดนต่อยตีนตายเนี่ยตอนเล่นผมก็ช็อกแดดเหมือนกัน เพราะว่าปกติมันก็ work ตลอด หลังจากนั้นประมาณ 20 นาทีนะครับ ผมก็เล่นมาถึงจุดที่ผมตายเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยโดนต่อยขา
ตายมึงบ้าเปล่าเกมอะไรไอ้สัส มันก็ไม่น่ามีปัญหาวะไอ้เหี้ยทำไมกูทำแล้วมันแตกนะครับ ผมก็ต้องวิ่งไปปิดวาล์วแรกใหม่
โอเคเหมือนเดิม
Focus Focus ไม่อยากเล่นใหม่ละหลังจากนั้นเราก็จะไปเจอไอ้อ้วนตัวเดิม
โอเคมา ตอนนี้ยังไงก็ต้องได้ครับ
โอเค สวยสวยสวยนี่แหละนี่แหละนี่แหละ จังหวะมันเป๊ะมากเลยนะ คือถ้าผมพลาดเมื่อกี้ก็คือนั่นแหละ 20 นาทีใหม่ หลังจากนั้นผมก็จะวิ่งตรงไปที่วาล์วอันที่ 2 ด้วยความมืดมิด แต่ว่าตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ผ่านไปได้เลย หลังจากปิดวาล์วเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้มาบวกไอ้อ้วนอีกนิดนึงนะครับ แต่ว่าตรงนี้เราก็ผ่านไปได้อย่าง easy เราก็จะทำการลงบันไดนะครับ ซึ่งข้างล่างแม่งคืออะไรที่มืด มากๆหลังจากที่ผมงมทางประมาณ 2-3 นาทีผมก็ได้มาเจอบันได หลังจากไต่บันไดขึ้นมาเสร็จแล้ว แล้วมันก็ให้กูพยายามจะออกจากท่ออยู่ดี หลังจากนั้นเราจะเจอบาทหลวง Father Martin โดยแป๊บเดียวกูไม่แคร์แล้วกูก็ไปต่อ สุดท้ายผมก็มาถึงส่วนที่โคตรมืดอีกที่หนึ่งแล้วก็เป็นส่วนที่ค่อนข้างจะยาก ตรงนี้นะครับ อธิบายสั้นๆนะครับ คือมันจะมีไอ้คริสวอลเกอร์เดินไล่เราอยู่ตลอดเวลา ผมจะใช้ strategy ในการกระโดดไปเรื่อยๆจนไปเจอแม่ง เชี่ย ค่อยๆค่อยๆอย่าวู่วามอย่าวู่วาม มันโดดได้ครับตรงนี้ไอ้มึน ฮึบ โอเคโอเค man โอเค I'm done bro แต่สุดท้ายผมก็รอดมาได้อยู่ดีส่วนนี้เราจะเดินไอ้หน้าหล่อวิ่งเอาไม้มาฟาดนะครับแต่ผมก็ทำการชุบชาร์ปหลบออกมาได้ระหว่างทางวิ่งลงมาแล้วจะเจอไอ้ขี้ก้างนะครับวิ่งชิ่งหน้ากูออกแบบตึงๆแล้วก็ทำการวิ่งตามไอ้นั่นมานะครับจนมาถึง male ward และนั่นคือ chapter 4 Chapter 4 นะครับเราเปิดมาแล้วก็คานท่อนะครับเปิดประตูออกไปแล้วก็ตามทางมาเรื่อยจนมาถึงจุดจุดหนึ่งครับเราจะโดนพี่วินดีเซลกับไอ้เหี้ยเหม่งอีกคนนึงไล่ล่าแบบประทุษร้ายจัดจังหวะนี้ผมก็ทำอะไรไม่ได้แล้วนอกจากวิ่งนะครับ หลังจากวิ่งมาได้สักพักนะเราจะโดนไอ้เชี่ยเทรเกอร์นะครับเรียกลิฟต์ลงมารับเราเราก็ต้องไปครับเราไม่มีทางเลือกก็เลยขึ้นไป โดยที่ไม่รู้อะไรเลย นั่น ใช่ครับเราก็โดนหมอเถื่อนนะครับทำการจับตัวนั่งกับเก้าอี้ไอ้เชี่ยหมอเถื่อนก็จะพาทัวร์นะครับพาทัวร์โรงพยาบาลเล็กน้อยนะครับและแม่งก็มากวนตีนในการบอกว่าอยากออกไปไหมทางออกอยู่ตรงนั้นฉันจะรอตรงนี้แต่มันไม่แก้มัดกูนะหลังจากนั้นโดนกวนตีนเสร็จผมก็เข้าลิฟต์มากับไอ้หมอนะครับ หลังจากนั้นนะผมจะโดนเข็นมาในห้องน้ำนะครับโดยที่เราจะโดน นั่นแหละ หลังจากนั้นเทรเกอร์แม่งก็จะเดินออกไปนะครับแล้วผมก็สามารถที่จะดิ้นหลุดล็อกออกมาได้พร้อมกับ อาการเมาตูดนิดหน่อยหลังจากนั้นนะครับเราก็เริ่มทำการหลบหนีตามเคยโดยที่ผมจะใช้เตียงเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวของเกมด้วยมั้งพอเทรเกอร์ได้ยินนะคนไข้คนหนึ่งแม่งพูดเสียงดังขึ้นมามันก็จะมาเอาเซตหย่อผมก็ทำการวิ่งมาที่ช่องแอร์แล้วปีนไปอีกฝั่งหนึ่งทำการดันสิ่งกีดขวางออกแล้วก็เปิดประตูเผื่อไว้ผมจะต้องซื้อเวลาเทรเกอร์นะครับในการที่ผมจะต้องไปดันลูกเหล็กออกเราต้องรอมันมานะไม่งั้นเราไปไม่ได้นะมาโอเค โอเคได้เวลาตื่นเต้นอีกสักรอบ โอเคเราเปิดปุ๊บวิ่งออกไปปิดใส่มัน ถ้ามันฉลาดมันจะวิ่งอ้อมเว้ย ซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะวิ่งอ้อมเดี๋ยวนะ ต้องทำยังไงก็ได้ให้มันมาเปิดประตูไม่ได้แล้วไอ้เหี้ยมันเอ้ยไอ้เหี้ยกูพูดไม่ทันขาดแคม ยังไงแล้วโอ้โหแล้วกูวิ่งมาผิดเวละวิ่งให้หลุดวิ่งให้หลุดต้องวิ่งให้หลุดต้องวิ่งให้หลุดโอ้โหแม่งวิ่งยับเลยยังไงเราก็ต้องวิ่งให้หลุดนะไม่งั้นมันจะมาล่อเรา ไอ้เหี้ยเอ้ยติด what the fuck man ปิด สวยหลังจากผมล่อมันได้กวนส้นตีนประมาณหนึ่งนะครับผมก็จะมาทำการเปิดประตูนี้แล้วก็วิ่งตรงไปที่ช่องแอร์เลยหลังที่ลงมาจากช่องแอร์นะครับผมก็จะตรงไปที่การหยิบกุญแจลิฟต์พอผมหยิบได้ก็จะมี Trager สุดหล่อสุดตึงคนเดิมพังเข้ามานะครับเราก็ใช้ strategy เดิมนะครับในการใช้ประตูหลังจากมันพังเข้ามาผมก็ซิกแซก shimmy shimmy ออกไปนะครับแล้วก็วิ่งตรงไปที่ห้องที่ผมเปิดประตูไว้แล้วหลังจากนั้นนะผมก็จะวิ่งตรงไปที่ลิฟต์แล้วก็ใช้กุญแจในการผ่านด่านนั่นเอง แต่มันยังไม่จบครับ Trager แม่งรู้มากแม่งเปิดประตูลิฟต์มามันจะมาซวกกูแต่ว่ากูเท่มากเลยบล็อกได้แล้วก็ผลักแม่งตายห่าคาลิฟต์ไอ้เหี้ยแล้วผมมันไม่ตกเลยนะแม่งใช้ยาสระผมหรืออะไรจากนั้นผมก็ปีนลิฟต์ขึ้นมาจนมาถึงอีกที่หนึ่ง ชั้นเดิมนี่หว่าผมปีนลิฟต์ขึ้นมาวิ่งตามทางขึ้นบันไดแทรกตัวออกไปแล้วก็มาเจอบาทหลวง Father Martin อีกครั้งมันก็จะแยบอะไรใส่ผมอีกประมาณ2นาทีจังหวะนี้ผมก็วิ่งลัดมาทางห้องน้ำนะเพื่อไปต่อนั่นเองโดยเราจะปีนเข้า cafeteria นะนั่นคือโรงอาหาร Who let chef cook ตัวก็เป็นหน้าที่เรานั่นเองที่เราต้องไปดับไฟเราจะต้องไปเปิดสปริงเกอร์น้ำนะครับซึ่งเราก็ต้องบวกกับไอ้อ้วนนิดหน่อยมันจะพังมาผมจะแอบตรงนี้ มันจะเดินเข้ามาผมจะแอบไว้ เฮ้ย ปกติมันเดินไปเช็คนะ อุ้ย มันพังสวยสุดท้ายผมก็วิ่งมาที่วาล์ว2ได้อย่าง easy นะโอเคมันไม่เป็นรอดเป็นลอดล่องนะแบ่ง บาแล้วไอ้เหี้ยอ้วนหลังจากเปิดแล้วนะผมก็จะวิ่งกลับมาทางเดิมโดยที่ไอ้อ้วนแม่งกำลังเดินมาโอเคยังไงเราอยู่นี้ไว้ก็ไม่เป็นปัญหาไม่ เป็นไรนะครับ มันจะเดินออกมาเพื่อ ไม่เห็นจริงอะ หรือมึงแกล้งกู <laughs> มึงเห็นกูไหมเนี่ย มันก็ไม่ได้มืดเลยขนาดนั้นนะ เอ้าใช่ครับแม่งไม่เห็นจริงๆเว้ยอะไรผมก็วิ่งทำการเปิดวาล์วน้ำขึ้นไปหนึ่งครั้งเพื่อดับไฟในห้องอาหารนะครับอุ้ย ใกล้ไปใกล้ไปกูตาย เออ
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแกรอมึงอย่างใจเย็นอะ
พอเราเข้ามาในห้องอาหารแล้วเราก็จะเจอไอ้ตัวนั้นแหละที่มันเผานะแม่งผลักกูยับเลย ใน chapter 5 นะครับนั่นก็คือ Courtyard นะเป็นส่วนที่ผมจะพูดว่ามันก็ยากแหละครับเพราะว่าตรงนี้มันต้องใช้ night vision ซะส่วนมากแล้วก็ใช้ความจำด้วยนะครับโดยหลังจากออกประตูมาแล้วนะผมจะต้องเลี้ยวซ้ายเพื่อไปหยิบกุญแจจากกระท่อม และก็ตรงไปเพื่อเปิดประตูเข้าไปที่ห้องซ่อมบำรุงนะครับจากนั้นนะพอเราเปิดประตูมาเราเจอ Walrider ทักทายหนึ่งหมัดนะครับไม่ถึงกับตาย แล้วผมก็ขึ้นมาตรงหลังคาที่แม่งมืดมากๆนะครับหลังจากงมทางมาประมาณสักพักหนึ่งผมก็ได้ขึ้นมาตรงลานของข้างบนนะครับอะไรสักอย่าง จากนั้นนะครับผมก็ทำการหาทางลงไปอีกฝั่งหนึ่งที่ผมจะต้องไป โดยแน่นอนนะครับพอผมลงมาแล้วก็จะเจอกับไอ้อ้วนอีกแล้วนะครับที่นี่แม่งเดินไปทั่วจริงๆนะครับและจุดๆนี้ผมจะต้องพยายามขึ้นไปตรงที่หลอดไฟมันสว่างอยู่นั่นเอง แต่ว่าใจเย็นใจเย็น เหมือนมันมาเป็นกิมมิคเฉยๆตรงเนี้ยโอเคแล้วก็โดดขึ้นไปได้เลย แต่ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรยากครับผ่านไปได้ด้วยดี จะมีลุ้นบ้างหน่อยดูหน้ากูก็รู้ใจเย็นใจเย็นเราไม่ได้เล่น
ใจเย็น
speedrun เราจะขึ้นมาได้แล้วนะ ผมก็จะทำการไต่กำแพงข้างๆไป เพื่อไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ในส่วนนี้นะครับ หลังจากลงมาแล้วนะครับ เราจะต้องไปตามทางแต่ว่า ไอ้อ้วนแม่งมานะครับเฮ้ยมันเจอกูแล้วเหรอเฮ้ย Hold on โดดลงมาโดดไป
Surprise!
เฉย ไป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  ผมหลงผมหลง เมื่อกี้ผมหลงนิดหน่อยแต่โอเค ยังได้อยู่ โอเค คือตรงนี้เป็นส่วนที่ผม fuck up ที่สุดแล้วแม่งผมเกือบจะพลาด run นี้
โอ้ยเมื่อกี้หลงนะเมื่อกี้ผมยอมรับเลยว่าหลง
ทั้ง run แล้ว โอ้ยเฮียกับโดนแล้ว เจือดเลยกูอะคือมันผิดแผนผมไปมากเลยตอนเล่น คือมันไม่ควรจะใช้เวลานานขนาดนั้นนะครับหลังจากนั้นผมก็ปีนขึ้นมานะครับ เข้ามาที่ Female Ward กันต่อ โดย Objective นี้นะครับ เราจะต้องไปเจอ Father Martin ที่อยู่ชั้นด้านบนนั่นเอง ในส่วนของ Female Ward นะครับ ผมจะต้องทำการหาฟิวส์3ตัวเพื่อมาใส่เอากุญแจจากยามที่โดนอัดเป็นตุ๊กตานะครับ จากนั้นนะครับผมก็ได้ทำการวิ่งเอ๋อเกือบตายหนึ่งครั้ง เว้ย ชิบหายแล้วท่าน มันมาไวกว่าที่ผมคิด ปิด ล็อกล็อกไว้ ล็อกไว้ ล็อกไว้ กูไม่อยากเสี่ยง ล็อกเลย ประตูนี้สำคัญมาก หลังจากทำการ fortify ห้องนะครับ มันก็ไม่สามารถเข้ามาได้แล้ว ใช่ครับผมเล่น safe มากตอนนี้ Oh my fucking god ผมพยายามจะไปห้องต่อไปเงียบๆช้าๆนะครับ โอเค มันจะไปห้องด้านซ้ายนะ จังหวะเปิด อุ้ย แม่งมึง โอ้ตามแต่ว่าเพลงไม่ขึ้นเออดีว่ะพอหลบไอ้ก้างนั้นมาได้นะครับ ผมก็จะวิ่งตามห้องซ้ายนะ เพื่อไปเก็บ 2-3 ฟิวส์ที่กำลังรออยู่ แล้วผมก็ทำการวิ่งลากไอ้ก้างนั้นมาด้วยนะครับ เพื่อมาหยิบฟิวส์อันที่ 2 ในส่วนตรงนี้นะผมจะต้องทำการกะ timing ในการหยิบฟิวส์นะครับ คือถ้าเราหยิบฟิวส์แล้วเนี่ยไอ้เคียเนี่ยมันจะเป็นอะไรไม่รู้นะครับ มันจะเดินมาหวดเราแบบไอ้ก้างนั้นนะครับโอเคผมจะรอให้มัน เชี่ยนี่แอบรุดหยิบ โอเควิ่งตรงไป โอเคสุดท้ายผมก็รอดออกมาได้นะครับ หลังจากหยิบฟิวตัวที่3นะครับก็ใช้ step เดิมในการหนีไอ้ก้างออกมานะครับผมก็จะวิ่งตรงมาที่กล่องฟิวนะครับแล้วทำการ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับผมก็จะลงมาที่ชั้นล่างนะเพื่อไปหยิบกุญแจจากยามที่อยู่ในนั่นแหละ หลังจากได้กุญแจนะครับผมก็วิ่งตรงไปที่ชั้น3โดยทันทีพอผมขึ้นมาชั้น3ได้ผมก็ต้องทำการ shimmy ด้านข้างเพื่อกระโดดไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับหลังจากวิ่งไปสักพักนะครับตัวเอกเราจะเป็นไม่รู้หล่นลงไปตัวหนักเกินอย่างนี้จากนั้นเราก็ตามห้องมาเราจะมาเจอกับคู่หูสุดอันตรายนะครับแต่ผมจะใช้เทคนิคที่กวนตีนที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอมาก่อนผมจำได้ว่าถ้าเรายืนมุมเนี้ยมันจะไม่เห็นเรา ใช่ป่ะ โอเคมันมืดไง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 ใช่ครับตรงนี้แม่งโคตรเสี่ยงแต่ผมก็เสี่ยงไปแล้วหลังจากนั้นผมก็ผ่านใน2ตัวนั้นมาได้นะครับและในส่วนนี้ผมทำการกระโดดว่าวแดกครับแล้วกล้องผมก็หล่นลงไปข้างล่างนะครับซึ่งมึงจับหน่อยไม่ได้เลย ซึ่งก็เป็นธรรมดาของเกมนะครับที่มันจะให้เราไปตามหากล้องที่แม่งหล่นลงไปนะครับหลังจากหยิบกล้องได้แล้วนะมันจะมีสุดหล่อด้านซ้ายเรา 2-3 คนจะมาล่อผมนะครับทำการวิ่งสุดตีนกันเลยพอได้กล้องแล้วนะครับเราก็สามารถไปต่อได้แล้วนั่นเองเป็นอันจบ chapter ที่6 chapter 7นะครับพอเราผ่านจุดนั้นมาได้นะครับหยิบกล้องอะไรเรียบร้อยนะครับเราจะต้องไปเจอบาทหลวงมาตินนั่นเองโดยระหว่างทางนะครับจะมีไอ้อ้วนแม่งเซอร์ไพรส์เรามาจากมุม hallway นะครับเราทำการ bash เข้าไปเพื่อขึ้นช่องแอร์นั่นเองเราก็จะไต่ช่องแอร์มาเจอใครไม่รู้นะครับนั่งคอย่นนะครับผมก็ทำการ yeet ออกนะครับสุดท้ายเราก็กลับมาสู่ห้องแรกนะที่เรามาล็อบบี้นั่นเองเราก็ได้มาอีกฝั่งของทางล็อบบี้นะครับที่เราโดนไอ้อ้วนโยนออกมานั่นเองหลังจากผ่านตรงนั้นมาได้นะครับผมจะต้องไปที่โรงหนังนะเพื่อไปหยิบกุญแจมานั่นเองพอผมวิ่งมาสักพักนะครับผมก็ได้ขึ้นมาในห้องที่มีกุญแจอยู่นะครับโดยทำการเปิดเข้าไปและก็เจอไอ้หน้าหล่อโผล่หน้าออกมา ไม่มีทางเลือกอื่นนะครับผมจะต้องหาทางเข้าอื่นนะครับผมปีนขึ้นมาได้นะครับหยิบกุญแจแล้วเราก็ไปนะครับแล้วหลังจากนั้นนะจะมีไอ้ทวินนะครับที่มันถือ machete นะครับพยายามจะพังประตูเข้ามาจากนั้นผมก็วิ่งออกด้านซ้ายมานะครับเพื่อเอากุญแจไปเปิดขึ้นห้องต่อไปหลังจากผ่านไปได้นะครับผมก็ตรงไปที่ห้อง cafeteria เหมือนเดิมทำการเราจะผ่านห้องที่มีคนสวดมนต์อยู่
ตั้งนะโมมันโก้จริงๆ
ในส่วนนี้ก็จะเป็นห้องที่เราต้องออกผ่านไปนะครับแล้วก็ไต่ออกด้านข้างไปเลยหลังจากนั้นนะครับผมจะต้องไปเข้าร่วมพิธีของบาทหลวง Father มาตินที่แม่ง จากนั้นเราจะได้ดูไลฟ์สดนะครับแบบสดจริงๆอ่ะแบบสุกกันเลยทีเดียวผมก็ได้ทำการออกมาแล้วก็ปีนช่องแอร์ขึ้นไปแต่ระหว่างทางแล้วก็มีไอ้อ้วนครับวิ่งแม่งมาจาก hallway โอ้โอเคโอเค we're gonna run to the back of the hallway จะเป็นห้องนี้ เปิดมาปั๊บ โอเค โอเคล่อมา ล่อมาเราจะปิดใส่ปั๊บ มันก็จะพังอันนั้น โอเคเราจะเปิดนี้ โอเคให้มันวิ่งมา ไปไปไป โอเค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  it's not that bad it's not that bad it's not that bad พอทำการจุก master ไอ้อ้วนจน ankle มันเบรกนะครับผมก็ทำการวิ่งไปที่ตู้ฝาโค้กออกไปข้างนอกนั่นเอง โอเค อาเวนอาเวน โอเคเรากลับโอเคโอเคใจเย็น this is the end section สุดท้ายแล้ว section สุดท้ายแล้ว section สุดท้ายแล้ว หลังจากนั้นก็เป็นการเสร็จสรรพนะครับวิ่งมาที่ลิฟต์ใช้กุญแจที่คิดว่ามันจะพาไปข้างนอกนะครับแต่เปล่าเลย มันกลับนำผมไปสู่สิ่งที่ ลึกกว่า ใช่แล้วครับและนี่คือ chapter สุดท้ายแล้วแล้วถ้าแปลว่าถ้าผมพลาดเนี่ยทุกอย่างที่ผมเล่นมาก็จะจบ พอเราวิ่งมาสักพักนะครับเราจะต้องบังคับไปที่จุดจุดหนึ่งนะเพื่อทำการ force Walrider ให้ไล่เรานะครับโอเควิ่งเลย Walrider จะมาล่อเรา เราต้องวิ่งหนีนะครับหลังจากทำการวิ่งหนี Walrider นะครับเราก็มาเจอกับคู่อริคนเดิมก็คือคริสวอลเกอร์ หลังจากผมดูไอ้คริสโดนปั่นเป็นน้ำผลไม้นะครับผมก็ทำการวิ่งไปที่ห้องห้องหนึ่งในส่วนนี้นะครับไอ้ commander หรือผู้นำของแลบนี้นะครับมันจะทำการแยบประมาณ 4-5 นาทีซึ่ง ได้ครับผมอู้หลังจากนั้นนะประตูก็จะเปิดออกนะครับเราจะทำการวิ่งไปเจอ Walrider กันอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าผมจะใช้ strategy ของการวิ่งไม่แคร์เลยนะครับถ้าผมทำถูกนะมันจะผ่านไปได้เลยนะมันจะมีบิลลี่มาไล่เรา เปิดประตูสวยเราก็จะไปเลยเมื่อกี้ไม่ต้องตกใจกูก็ตกใจเหมือนกันผมก็ทำการวิ่งหนี Walrider อีกครั้งนะครับโดยการเข้าห้องดมแก๊สไข่นั่นเองวู้ โอเค so it's work พอหลังจากผ่านมาได้นะครับ quest หลักในตอนนี้อันเดียวสุดท้ายนั่นก็คือทำการฆ่าบิลลี่ที่อยู่ในตู้วงกลมนั่นเอง โดยผมจะต้องวิ่งมาปิดวาล์วเป็นอันดับแรกนะครับแล้วหลังจากปิดวาล์วแล้วเนี่ยก็จะมีเพลงระทึกลึกขวัญขึ้นมานะให้ผมหนี Walrider เป็นการโดดลงมาเหยียบถังไอติมแล้วผมก็วิ่งต่อไม่คิดชีวิตหลังจากนั้นนะผมก็จะวิ่งมาอีกฝั่งหนึ่งที่เป็น main objective เหมือนกันผมจะต้องทำการไปดึงสายไฟของ Walrider ออกช็อตนี้ผมจะไม่ผมพลาดช็อตเนี้ย ตอนซ้อมอ่ะเยอะมันจะเป็นผมมาวิ่งติดแล้วแม่งตายแต่แม่งงงผมก็ได้วิ่งขึ้นบันไดมาเป็นจำนวนหลายชั้นเหมือนกันทำการกระโดดข้ามไปเลยได้ครับตรงนี้พอเราเข้าห้องนี้มาได้แล้วเราก็เรียกได้ว่าเราแทบจะผ่าน 99.5% ของเกมนี้แล้วครับหลังจากนั้นนะผมก็จะไปดึงสายไฟ life support ของบิลลี่ออกสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วทุกคนมันจบแล้วมันจบแล้วครับนายจากนั้นเราก็ทำการวิ่งกลับไปที่ life pod สุดท้ายแล้วครับทุกคน ฮึบ แล้วมันยังไม่จบดีกว่ามันยังวิ่งต่อดีกว่าเออใช่ ไปดิครับ รออะไรอ่ะพูดดีใจ เดี๋ยวกูพลาดเดี๋ยวกูเจ๊งเลยอ๋อเสร็จสับนะผมวิ่งตรงไปที่ life pod เพื่อทำการ deactivate นะครับทำการฆ่าบิลลี่นั่นเอง โอเค รอดแล้วแหละ ไม่มีอะไรแล้ว ผมชนะละทุกคน ขอ achievement ตึงๆ Lunatic Achievement Complete the game on insane mode และนี่ก็ถือว่าเป็นการจบเกม Outlast อย่างเป็นทางการนะครับ เราจะทำการโดนบิลลี่เล่นอีกประมาณสัก 2 นาทีนะครับเหวี่ยงไปเหวี่ยงมากระชากลากไส้ หลังจากนั้นนะครับตัวเอกเราจะมีอาการสาหัสมากๆนะครับ ผมจะต้องกระเสือกกระสนเอาร่างกายที่กระจอกลอกล่อยทำการออกไปจากแลบนี้นะครับ ใน Steam มันมี achievement ให้กูมั้ยเนี่ย กูสาเล่นจบนะ มันไม่ใช่ง่ายๆนะ ตายแล้วต้องรอดเป็นไง ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม เท่าที่กูจำมันไม่มีอะไรแล้ว คือเหลือแต่กูกระเพกกลับบ้านอย่างเดียวอะตอนเนี้ยโอเค มันจบแล้วครับทุกคน และระหว่างทางออกนั่นเองนะครับ เป็นจุดสิ้นสุดของชายที่มีชื่อว่า My Upsher นะครับ สุดท้ายนะครับผมก็ได้ achievement ที่มีชื่อว่า Lunatic มา และ achievement ที่มีชื่อว่า Energiser นะครับ ที่มันไม่ได้อยู่ใน Steam แต่กูจะเอาอะ achievement เด้งหน่อย เด้งหน่อย เด้งที มีป่ะ นั่น yes วู้ฮู้ขอดู ขอดู ขอดูเลย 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 2.8% Holy shit Lunatic I got it baby I got it baby นี่ผมเล่นจริงนะ ผมไม่ได้โม้ ผมเล่นจริงอ่ะ ผมใช้เวลาในการเล่นเกมนี้ประมาณ 1 ชั่วโมง 40 กว่านาทีนะครับ และสุดท้ายผมก็ทำได้นะครับ แม่งเหมือนกึ่งกึ่ง speedrun เลย แต่ไม่ได้ตั้งใจไปเหมือนกันนะ โอเคครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ รอติดตามไตรภาคต่อไปหรือใครมี request หรืออะไรก็สามารถแนะนำมาได้นะครับ Good Absolute Cinema.